เอาตะคอมาตาไหน
พวกคนเดียวเลยนะ
เอาอันนี้ดิอะไรนะอันนี้มันซ้อนๆนะแกซ้อนไหมน่ะ
ซ้อนซ้อนอันซ้อนซ้อน
เดี๋ยวมึงจะดูเด้อ เดี๋ยวมึงจะดูเด้อ
เป็นยังไงดื้อ
เออ
เออเป็นยังไง
จบแน่ว่าขายไม่ออก
มันอยู่ไหน
มัน ไม่ซื้อ
อยู่นี่เอา อะไรเหรอแก
โอ้ยมาจากไหน โอ้ย
เฮ้ยกูอยากดูผู้หญิงทำมายาจิต
มายาจิต
เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค้างเลย เฮ้ย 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 เฮ้ย
พอพอพอ
เขินละไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมาครับ ไปไหนมาฝันได้ฝันนะ จะคิดว่ายังไงก็จะไม่ไปอย่างนั้นแหละ ต้องเดินเตะ
เขาไม่ตื่นเหรอ
โอ้ย เห็นบอกแล้วมันสนุกตื่นขึ้นมารู้สึกสมองโล่งมันผ่อนคลาย
ไปไหนไปไหน
แม่อยากไปไหนเนี่ย
สองยกครับสองยก
เขาคิดหน้าก่อน
คนน่ะคิดหน้าก่อน
การ
บ่ต้องยิ้มก็ได้ เขิมละเขิมละเขิมละ เฮ้ยติดแล้วเฮ้ย ไอ้ยะ โอ้ยโอ้ย โอ้ ย อ่านแล้วครับเอาลืมแล้วครับ
เอาเกียร์
อันเน่อันเน่
เล่น
พอ
แม่หน้าแดงเลย
เกียร์เนี่ยหน้าแดงแล้ว
ปากแกเป็นไร
แนนครับแนนครับ แนน
เดี๋ยวไม่ได้มา
ไม่ได้ฝันได้ฝันนะ
หายใจไม่ทัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเก็บอารมณ์หัวเราะไปก่อนฝันว่าเป็นยังไง
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
มันก็แล้วแต่คน มันแล้วแต่คนไง แล้วปกติส่วนมากฝันบ่อยไหมตอนนอนอะไรแบบเนี้ย ไม่ก็แล้วแต่คนถ้าใครฝันบ่อยก็เป็นไงก็จะได้ฝัน
มันมืดเฉยๆ
แค่นั้นแหละก็เหมือนเขานี่แหละ
ไม่ได้ฝันบ่อยเลย